Buff Doge เกมหมากล้ามโตที่อยู่ใน Back Room ครับผม และวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดจากที่นี่ครับผม สวัสดีครับผมทาม tzee เอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เริ่มด่านที่หนึ่งกันเลยครับผม ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไฟ ไฟดับเลย เอาล่ะผมได้เข้ามาที่ Back Room แล้วสินะ โอ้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  โอเคกด F เพื่อเปิดปิดไฟ โอ้ทำไมมันเป็นแนว horror เฉยเลยวะเนี่ย โอ้ เยับโอ้มือแล้วต้องเก็บเบอร์เกอร์นะครับผม กลับหลัง โอ้โอ้ What the ใครมันหัวเราะเพื่อน เออไม่ใช่ทางนี้ครับผม โอเค ตรงนี้มีเบอร์เกอร์ เยับ ขอ โอ้โอ้หวัดดีเพื่อน มึงเป็นใครเนี่ย
I think you are going the wrong way.
อ่า ครับ ต้องหาเบอร์เกอร์สินะแม่งเป็นเกม horror เฉยเลย โอ้โหทางยาว มีเบอร์เกอร์เปล่า เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอหมากล้ามโตเลยนะ ยับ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  เหมือนว่าจะต้องหา โอ้ What มึงมาอยู่นี่ได้ไงเพื่อน โอ้โอ้โอ้นี่นี่ขวานขวาน เก็บ อ่า ลองดูเป็นไรเปล่า
A H H Y W.
เหยียบปากมาเพื่อน กูหลอนมึงเนี่ย
I hate you too.
<laughs> ไม่ต้องมาต้องการกูเลยแม่มโอ้ หมา ยับยับยับ โอ้ยปิดเดี๋ยวนะหมาเวนนี่เลยแม่มไปทางไหนวะเนี่ย เอาละเอาละเอาละเบอร์เกอร์กูอยู่ไหน กูหิวเบอร์เกอร์แล้วเพื่อน โอเค มาทางนี้ โอ้ what แล้วมึงบอกกูมาทางนี้ทำไมวะเนี่ย เอาละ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 รีบไปมึง แม่เอ้ยตกใจหมดเลย เปิดนะกู อ่าจีสอ่ากูโอ้โอ้โอ้ กำลังมองกูอยู่ ใครมองกู what what หาทางออก ก็มันมีทางเดียวเพื่อน โอเค โอเค มาเวนั่นจะมาหากูนะมัม โอ้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลูกศรยับ แล้วกูมีปืนละ มาเลยเพื่อน โอเค เอาละด่านนี้
I'm handsome, I know.
มึงรู้ได้ไงวะเพื่อน กูว่าสาวไม่ได้ชอบมึงโอ้ Jesus Christ มึง ไม่น่ารอแล้วเพื่อนทำอย่างนั้นมันไม่ได้รอเลย ว้าว Jesus กูตกใจมันอีกแล้วแม่มเอาแล้วแล้วเลิกตามมาหลอกกูทีเพื่อน ตอนนี้ส่งอาวุธมาให้กูกูอยากได้ปืนแม่ม ผมสามารถฆ่าไอหมา กล้ามโตนั้นได้เปล่า อยากรู้เลยแฮะ เอาละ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 กูอยากได้ปืน มีลูกศรอะไรบอกกูเปล่า โอ้โอ้ด้านนี้ละกันเพื่อน เย็บ ประตูมันหลายบานเนี่ยวะเนี่ยโอ้ Jesus Jesus Christ ห้ามตันมัน เวรเลย มึง อ่าเจอทางตัน แม่ไม่รู้จะหนีไปทางไหนเลยครับผม Jesus Christ ออกไปไกลๆกูทีโอเคมาทางนี้ใช่เปล่าครับ โอ้ ให้กูไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ เออ เขากำลังเอาปืนปืน ครับ เอาละ เอาละ กูพร้อมแล้วเพื่อนกูพร้อมแล้วแม่มาเลยเอาละงั้นมึงก็ไปสวรรค์ก่อน
I'm not bulletproof.
What มึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยยิงมันไม่ตาย
Oh, that hit
โอเคโอเค
me.
วู้ ผ่านครับผมด่านถัดไปฮะ โอ้ รู้สึกว่า
What was that noise?
อืมเยียบปากไปเพื่อน เอาล่ะรู้สึกว่าสีห้องเหมือนจะเป็นห้องน้ำเลยอ่ะเออ อะไรอ่ะ What แล้วทำไมใครมาทาสีแบบนี้ อืมอะไรโอ้ประตูนี้ประตูนี้ จีสแม่งหลอกกูเวทแม่ง ทางไหนเพื่อน หลบไปหลบไป อ่าอย่ามาบังกูทางนี้ทางนี้ยับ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  มันมาแล้ว ยับยับ What the fuck มันจะมีสักรอบไหมที่กูรอดไปได้แบบดีๆอะแม่มเอามาทางตันโอเคโอเค ยับ โอ้โอ้เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ มึงวิ่งวิ่ง วิ่ง ทางออก ทางออก ปล่อยกูไปเพื่อน ยับ ยับ ทางไหนเนี่ยโอเคโอเคลูกศรชี้โอเคเยี่ยมอีกอันหนึ่ง Holy fucking shit มึง ยับ โอเคโอเคอู้อู้ รอดแล้วเปล่า โอเค อู้ แม่ม กูถามจริงเธอเพื่อน มึงมาดักหน้ากูอย่างนี้กูจะเอาชีวิตรอดจากมึงยังไงวะ โอ้ ยิง ยิงตาย ตาย ตาย yes Easy ครับผม เอาล่ะ เหมือนว่าด่านนี้จะเป็นลาวา ครับ อืม ต้องหาเบอร์เกอร์อีกแล้ว โอ้ทางตันทางตัน อืม เขาไม่ใช่เพื่อนกู กูรู้แล้วแม่มหน้าตาอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนกูแน่นอน รวมถึงไอ้หมานั่นด้วย monkey เป็นปีศาจเหรอ อืม โอ้ มือคือปีศาจเป็นทั้ง monkey ทั้ง dog เลยแม่ม ทั้งหมาโอ้จีสครยับยับยับทางตันอีกละทางตัน เอออยากได้ปืนอะรู้สึกว่าได้ปืนมาเล่นง่ายกว่านะครับผมเพราะเราสามารถยิงหมาได้อะโอ้โอ้
Did I scare
ทางไหนอ้า กูถามจริงเถอะเพื่อน
human?
กูจะโอ้เวรเวรกรรมจริงๆชีวิตกูอ้า Jesus Christ เวรกรรม อ้าแม่มเวรกรรมตามกูทันแล้วเพื่อน โอ้โอ้โอ้
Running won't save you.
โอเคเอาชีวิตรอดอย่างยากเลยอะ
You can't run away from me.
อ้าเงียบปากไปเพื่อนไม่ได้ช่วยเลยกูอ้าแม่มเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กูจะรอดจากมึงยังไงวะแม่ม โอเคโอ้โอ้โอ้ยเอากูไม่หยุดเลย
Welcome, human.
ปล่อยกูออกไปเพื่อน ยับปล่อยกู โอเคโอเคโอเคกูยังรอดอยู่ใช่เปล่า
Human,
เอ๊บ เอ๊บทางไหนทางโอ้
stay where you are.
เปิดไม่รู้กี่ประตูมีแต่ทางตันครับผมแม่มทางตัน ยับ
You may get
โอ้ มาให้กูสู้ทีเพื่อน Jesus Christ โอ้เบอร์เกอร์ ยับแม่มเกมต้องใช้ดวงครับผมไม่มีดวงคือมึงแพ้ฮะยับ
Come in. I made us tea.
เงียบปากให้กูเฉยๆเพื่อน แล้วชีวิตมึงจะปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอลิงนี่แม่มเดี๋ยวโดนกูรอกูได้อาวุธก่อนประตูแม่มก็ไม่ใช่ว่ะโอ้เอาละ เอาละกูได้ขวาน เย็บอู้แต่ผมอยากได้ปืนปืนมากเลย
Uh.
อืมพูดมาก
Killing isn't nice.
<laughs> รู้ดีเหลือเกินแม่มนอนตายไปซะมึงอะ โอ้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 ยับ
Welcome, human.
ทางนี้โอ้เยี่ยมอู้สามอันเลยเหรอเออ
What a pleasant encounter.
โอ้ ทางไหนอะ มึงอยู่ทางไหนเนี่ยเพื่อน What
Let me educate you.
โอ้ ยับ ยับ Jesus Christ เอาละกูขอร้องละให้กูเปิดไปเจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมานั่นน่ะโอ้ มีลูกศรนะครับผม ครับ easy เหมือนผมจะวนลูปมาอีกแล้วว่ะ โอ้ กระสุนหมดมาเลยเพื่อนยับอ่ากระสุนหมดแล้วมัน มันไม่ตายวะ เกิดอะไรขึ้น โอเคกูยังหนีรอดอยู่
Stay where you are.
ยับยับหนีทางนี้ทางขวาทางขวา เกือบกูละ What the fuck ทางตันอ่า shit โอ้ Jesus Christ วิ่ง วิ่งหนีดิเพื่อน กูจะรอช้าตัว เว้ย เก็บได้ เอาละครับผมสำหรับ Buffdoge ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีกี่ด่านนะแต่เอาเป็นว่าจบไปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับผมโอเคถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ให้ช่อง tzee ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมคลิปเมมคลิปตลกเชิญด้านซ้ายเลยนะครับผมคลิปเมมคุณภาพส่วนด้านขวาจะเป็นคลิปเล่นเกมปกตินะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายฮะ